ทั้งงวดแล้วมันเป็นทั้งสามตัวแล้ว
เว้
เมื่อย
ย
นิมนต์นิมนต์เอาแต่เสียงดอกครับ
ข้าน้อยข้าน้อยอ่ะช่อง YouTube รัตมณี Channel
โอ้
เฮฮาพารวยค่ะ
อ๋อ
เคยได้ยินผ่านหูบ่
เราบ่เบิง
ผมบ่เบิ่งเสีย
โอ้ซื่อๆโอ้บ่รู้จัก
<laughs> เรา
แต่ว่าผมคุณคุณเห็นเคยเห็นใน YouTube อยู่
นั่น
บ่
ครับผมเคยเบิ่งอยู่
อืมจ้าจ้านั่นละตามหาตัวดีๆเด่นๆนะค่ะพระอาจารย์เป็นไหนบ่พอสิปวดสิพายปวดปล่อยแบ่งปันบ่เจ้าค่ะ
ครับ โอ้อันมันบ่นั่นต้องต้อง
บ่ท่านได้คักบ่
ท่านได้ฝันไป
บ่ทันได้คักต้อง
เออ
งวดใดก็ว่าสามตัว
งวดวังหันกับแม่นงวดก้อนแม่นเบิดเลยทั้งสามตัวนี่
โอ
งวดวังหัน
้ ครับ
โอ้
มัน
ห้าเก้าแปดนี่ได้แต่งวดก่อนพุ่นมันได้มาออกงวดวังหัน
ครับงวดก้อน ครับ
อืมเข้าใจแล้ว
โอ้
กับมันมารอเพิ่นรอนี่นับจุกผมนี่เพิ่นนี่นักนักอันนักจุกผมเพิ่นนี่มันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดมันออกกันเจ็ดแปด
ครับ
มันออกเจ็ดแปดมาล่ะ
อ๋องวดเจ็ดแป้ด
โอ
บาดนี้กับอันเพิ่นนั่นคนฤาษีเพิ่นว่าอั่นไก่ตัวหนึ่งมันมีขา มันก็ไปห่วงเก้าศูนย์มันมันก็มาออกงวดรุ่นเด้เก้าศูนย์
โอ
ที่มาร
้
อืม
อพายอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
มารออยู่นี่
ไก่บ่มีขามันเกิดเป็นเก้าศูนย์แล้วห้องไก่บ่มีขาเนาะเก้าบ่มีขาเด้
มันมันก็มาออกงวดหลังมา
ครับ
อืม
ออกงวดหลัง
โอ้แต่เก่ามันบ่ออกตรงงวดที่เฮาได้เนาะ
ครับมันมันมันบ่ตรงงวดมัน
โอ้มันมีตั้งแต่ออกมาออกงวดรุ่น
งวดนี้บ่
มันมาออกสอนน้ำกรด
ออกสองความเนาะ
มันมาสอนควมเอาเรียนหลวงปู่ด้วย
วันนี้
ครับผม ปู่พิบูล
มันจะปูพี่บนล่ะนี่จ้ะ
ปู่ที่บุตร
ครับ
นี่ปูพี่บนมัด
มีกระสามกระซัดเพิ่น
พระอาจารย์อันเป็นคนบ้านใดเจ้าค่ะ
ผมอยู่หนองบัว
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู
กับฤาษีสมิงดำนะบ่
มันมันสมิงดำเพิ่นอยู่กับหนองบัวเพิ่นอยู่สุวรรณผมอยู่หนองบัว
โอ้เพิ่นอยู่
อ๋อ
ขึ้นอยู่หนองบัวอยู่น้ำกัน
สุวรรณ
อืม
นะครับ
บัดนี้มื้อนี้ฤาษีสิมามื้ออื่นสิเฮ็ดหยังก่อครับพระอาจารย์
เพิ่นนั่นงานนั่นมุทิตาเพิ่นครับ
โหมุทิตา
ครับงานมุทิตาเพิ่นเพิ่นก็เลยนิมนต์ครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา
ครับ
อืม
สันเขาสันน้ำมั่งจังใดเพิ่นก็เป็นพระลูกวัดมา
ค่ะ
ครับ
เอิ้นมาซอยผมก็มาซอย
มาซอยเพิ่นเตีย
อยู่นี่เพิ่นมีพระจักรูปครับอยู่วัด
เพิ่นอยู่นี่รูปหนึ่งครับ
ครับ
รูปหนึ่ง
อยู่ตั้งแต่ปูเพิ่นเป็นปูเขาเป็นผ้าเพิ่นเผาไป
เพิ่นก็ไล่ๆกันสี่สิบกว่าปีเลยครับ
โอ้
โอ้ว่าท่านปูดอกเนาะขันประมาณนี้เนาะ
ครับพรรษาเพิ่นก็สิบกว่าพรรษา
ครับ
อืม
สี่สิบ กว่าทำกันกับพระอาจารย์หมู
อืม
อ๋อจันมูมู
หมูบันแดง
บันแดงอ๋อว่านหมู่ก้อนก็ไปรออยู่พุ่นแล้ว
โอ้ติโอ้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 ได้ไป
อ่า
เออที่ผมขึ้นอยู่เทิงนี่
อยืนบ่ โอ
โอตี้
ครับ
โอ้
ขึ้นอยู่เทิงนั่น ขึ้นจับปูนอยู่เทิง
จำบ่ได้แล้วนอกจากพลาดรูปใดเนี่ยพลาดหลายเมื่อนั้น
จักแล้วเห็นคือจังหน้าคุ้นๆแต่ว่าคือจังผู้น้อยๆ
แล้วอาจารย์มู
อืม
<laughs> มันอยู่เทิงพุ่นมันน้อย
ว่า
ครับ
โอ้เมื่ออัน
ได้ไปกางเต็นท์ซอยเพิ่นอยู่เป็นบ่มื้อ
โอ้ยไปกลางเต้นยามมื้อแลงดึงเต้นเต้นลมพัดดึง
โอ้ผมก็ได้ไปจับซอยอยู่นั่นเด้
ดึงเบิดอยู่หันแล้ว
จำกันบ่ได้
ย่างเข้าไป
จำกันบ่ได้เลย
ครับ
ครับ
ก็เลยไปเอาแนวทางตัวเลขน้ำปูน้อย
อ๋อก็พระอาจารย์นั่นแหละพระอาจารย์ผมนั่นแหล้วผู้น้อยพระอาจารย์
ครับ ครับ
ปูน้อย
พระอาจารย์ทรงเดช ผมก็อยู่น้ำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
โอ้ส่งเดชคนละคนกับปูน้อย
คนละน้อยคนละน้อย
เล่ากันน้อยคือกันบ่ส่งเดชน่ะ
มันซื้อส่วนมากกันผู้ฮู้จักอีหลีก็เอิ้นปู่น้อย
ครับ
อืม
ว่าอยู่วัดป่านาคมูล
โอ้แสดงว่ามีปูน้อยสองปูน้อยปูหนึ่งน้อยอีหลี
ครับ
ของอาจารย์ทรงเดชเราบ่น้อยเราซื้อน้อยซื้อ
น้อยอีหลีเด้
ครับ
เสียง
เรา
แต่
เทศเสียง
ผู้ใหญ่
ว่าเราคนผู้ใหญ่
อันนั้นคือจังอันเนียนนี่ล่ะยัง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 อยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
เปิ่นพระอาจารย์หมูแล้วยังผ้าเทศเร็วๆเนาะ
อืม
อืม
บัดนี้อาจารย์ทรงเดชเนี่ยเราเราเราแม่นบ่ครับ
ห่วย ก็สี่แปดหนึ่งมันหันก็เต็มเต็มนั่นแหล้ว
นั่นน่ะ
นั่น
สี่แปดหนึ่งเต็มเต็มๆเนาะ
สี่แปดหนึ่งว่าสิเฮ็ดกุดเด้อเพิ่นสิเฮ็ดกุดข้างล่าง
ครับ
ผมผมมาห่วงเก้าแปด
<laughs>
แปดหนึ่งผมบ่เอาน้ำเพิ่นผมก็ซื้ออ้ยู่แปดอันแปดอันเก้าแปดอัน
โอ
อันเก้าแปดอีหยังผมว่า
ครับ
เก้าแปด เออหาเก้าแปด
ครับ
หาเก้าแปดผมผมบ่เอาน้ำเพิ่นเพิ่นก็บอกอยู่
โอ
อืม
ผม้ก็บ่เอา
นี่เราแม่นอยู่ดิอาจารย์ทรงเดช
เรา
แม่นแม่นเราก็ยังว่า
อืม
แม่น
อยู่เนี่ย
อืม
เรายิ้มปุยปุยอยู่
อืม
คันแต่ว่าคันงวดใดเราสิเอานี่เราสินั่นรถดอก
ซื่อ
คันว่าคักแล้วแม่นรถงวดนั่นล่ะ
ๆอื
ครับ
อืม
ม
อันที่ว่า กูว่าอยู่นี่เพชรสิรอปู่เวสสุวรรณน่ะอยู่กันสามองค์กับเพิ่นเนาะ
ครับ
กูว่าผู้มีคนอยู่นี่สิถือเรียกอยู่เด้เพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
เราว่าเราเว้าวันต่อ
ครับเราเว้า ผมก็นี่ผมนี่กับหลวงพี่นี่ยัง ว่ามึงสิถือเรียกอยู่ได้หำมา
ครับ
ถือตัวครับ ออกมาก็ศูนย์หนึ่งเก้านี่ ก็เต็มเต็มแล้ว
โอ
อืม
้
ผมไปเอาไปเอาอยู่วัดอยู่ห้วยหลวง ไปเอา เพิ่นหันละให้ผมไปเอา
ครับ
มันขึ้นมากสิได้ครับเนี่ยขึ้นมากแค่ไหน
อืม
อันนี้ก็บ่แม่นว่า สิว่าอุตริโน
อันใดขึ้นมาครับตัวเลขบ่
มันขึ้นตัวเลขเลยขึ้นมาใช่
ครับ
จะทายหนาผมด้วย
บ่ทายบ่ทายครับ
ขึ้นมาใช่หนาเลยอยู่วัด ดอนสุกเกษมแสงธรรมนะ
ครับ
ขึ้นมาสิได้ ประมาณห้าทุ่มนี่แหละเป็นฟ้าเป็นฝน
อุ้ย
มันสิขึ้นมา พ่อผมบริกรรมขึ้นไปอยู่ประมาณอันแต่โยมมานี่ก็ยังโดนแล้ว
ครับ
ขึ้นมาเลยแปดหนึ่งเก้าขึ้นไปหนาผม
อืม
ผมก็ยังว่ามั่นใจ ว่ามั่นใจ เอาอีกก็น่าว่า นี่นั่งยังโดนแท้ว่าเห็นว่านี่ละตัวนี้ละว่าเห็นว่า
ครับ
อืม
ให้ไปแล้วนี่ว่าเห็นว่าว่าจริงนะ ตัวนี้ละบ่มั่นใจอื้อเสียรถหน้าเพิ่นก็ว่าจริงนะ
ครับ
อืม
ผมไปวัดนั้นผมบอกโยมคือ สองสามงวดดิ
ครับ
วัด ป่าดอนสุกเกษมแสงธรรม
แปดหนึ่งเก้ามันออกบางหันเก้าแปดนั่นตัว
บ่บ่ต้องงวดแต่มันออกศูนย์หนึ่งเก้าพุ่นนะ
ก่อนไปพุ่น โอ้ตัวมันออกศูนย์หนึ่งเก้า
แต่ปีกายนี่นะบ่ไม่คือ
ครับ
จ้าจ้าจ้า
ไม่
เอาไม่คือไม่
ครับ
บัดนี้งวดนี้เป็นยังไงครับอาจารย์นี่ยัง
แสดงว่า
โอ้งวดนี้
ท่านได้นิมิตหรือไป
ยังบ่ทันนั่นครับ
ท่านได้นั่งหรือไปจ้ะ
บ่ครับบ่ครับบ่
ว่าท่าน
พระครู่น้อยอาจารย์น้อยเราเว้าเข้าหูไป
ท่านได้ยินเรา
ผ่านผ่านหูบ่ครับ
อืม เราขันหาเรื่องเทียขันผู้ขันผู้จับใจความได้นี่ ก็จับใจความเราเอา
ครับ
แต่ขัน มันเป็นหาเรื่องเทียก็คือเราเว้าเล่นนี่ล่ะ
ครับ
อืม
คือเราเว้าเล่น
ถ้าผู้อันนั่น ติดเคยติดตามเพิ่นน่ะจังสิรู้ติ
ครับขันหาเรื่องเทียเพิ่นก็บอกทุกงวดแต่ผมหันบ่มักนำผมมันออกมาก็มี
อื้อหือ
ผมเป็นผู้ที่ตามเราพุ่นเนาะ
จ้า
ครับโอ้ดีดีดี
อัน มึงซื้อน้ำกูบ่ล่ะว่ามันออกมาผมก็ใส่แต่แปดเก้าเก้าแปดเดียวว่าจังซี่แล้ว
งวดนี้ท่านผ่านหูไปบาดนี้
บ่ครับ
บ่ท่านผ่าน
บ่ทันผ่านครับ
เพิ่นบ่ทันได้เว้าสู่ฟังเลย
เออเฮ็ดจังไดสิได้เนาะบาด
รอเรามาพุ่นแล้ว ตอนนี้เฮาก็คุยกับเพิ่น
กันตอนขาเพิ่นมื้ออื่นเช้าแล้วเพิ่นก็สิมาแต่ว่าเพิ่นสิมาคืนนี้จักเพิ่นสิมาตอนใด
เฮ้ยมันสิมาพร้อมฤาษีนี่บ่
จักสิมาตอนใดคือว่าวังหันเพิ่นก็ปล่อยอยู่วัดอัน จานหมูแล้วผมก็บ่ได้ไปนั่น
ครับ
ผมมันเป็นฝ่ายจัดการเรื่องเทศหยังเทหยังสิเนาะ
ครับเพิ่นปล่อยเพิ่นเพิ่นปล่อยตัวใดล่ะครับ
ผมก็บ่ได้เข้าไป ผมก็บ่รู้คือกันผมก็ได้ยินแต่คนว่าอั่นฤาษีปล่อยเลขแล้วว่าซั่นว่าผมก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ผมก็ค่าเฮ็ดงานนะผมก็คุมงานผมส่วน
อืม
ฤาษีปล่อยแล้วติ
ครับว่ากับมันก็เป็นแผนกผมเป็นเป็นผู้ดูแล
แม่นตัวนี้บ่ค่ะพระอาจารย์อาจารย์แม่นหาศูนย์หาหนึ่งบ่
จักผมก็บ่มั่นใจว่าผมบ่ทันได้ยินจากปากเพิ่นนะ
โอ้บ่ท่านได้ยิน
ครับผมบ่ทันได้ยิน
เดี๋ยวรอฤาษีบาดนี้
รอฤาษี
เริ่มรอฤาษี
ต้อง หาฤาษีก่อนครับ
ครับถ้าฤาษีก่อนเนาะบาดนี้เอา
เมื่อวานเราว่าสิมานำนั่นล่ะบัดนี้รถมันเป็นอ่างเราเลยบ่ได้มา
ครับ ครับเอารอ
อืม
สิมานำกันนะครับผม
ฤาษีก่อนเนาะ ครับ
ก็ลงไปคือเก่าหั่นล่ะ
เบิ่งบ่เปลี่ยนแม่นบ่
แม่นครับผม
เดี๋ยวให้เฮฮาเราเบิ่งให้
อืม
จ้ะ
เอาเลขให้ฤาษีเราสิได้พักผ่อนเฮาก็สิได้ไปต่ออ่ะ
แล้วก็ เรียนคือเก่าจัง
คน
ครับ
ซี่นะ
หนุ่มคือสิ
เอาตัวเลขโชว์ให้
เบิ่ง
เอฟ ซี หน่อยนะครับผม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเลขฤาษีงวดนี้นะครับผม
โอ้ยเลขงาม
อุ้ยคักบ่บาดในตัวเลข
เลขงามนะครับ
สุดยอดเลย
เอาเบิ่งแล้วพี่น้อง
พี่น้องแคปหน้าจอหน้าฤาษีนำเด้อไปเฮ็ดปกปฏิทิน
มาแล้วเป็นปฏิทินแล้วเนี่ย
โอ้
มาครับผม
มื้อนี้บ่เต็มยศปานใด
เมื่อนี้ว่าเตรียมยศปานไหน
จ้า
เอาซ้ำนี้ก็พอละ
มื้ออยู่วัดพระอาจารย์หมูรูปรออยู่
อืมมื้อนี้ก็รอคือเก่า
มื้อนี้ก็รอคือเก่า
ไปเลขไปเลข
เออฤาษีน้อย
สู้กับมันครับสู้กับมันกับโลกอีบนล่าง
บนล่างบนล่างคือเก่าแน่
ครับ
อืม
น่าอาจารย์ สู้กับมัน
บนล่างครับบนล่างครับบนล่างบนล่างครับผมอ่า
อ่าเนี่ ยจริง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งครับผม
โอ
ห้าศูน้ย์
ยเลขสองตัว
ห้าหนึ่งครับผม
กลับก็เป็นสี่คู่
บนล่างบนล่างครับผมกลับบ่กลับก็แล้วแต่หมู่เจ้าครับผมเอออันนี้คอยให้แล้วอ่ะนะ
นะ อืม
ครับ
ค่ะ
อ่าซ้ำนี่ครับผม
ครับ
มันมีซ้ำนี่อ่ะนะ
เท่านี้
โอ้เสียงเพลงมาแล้วบัดนี้
เด็ก คันมันที่ถือมันบ่ได้ยากอะนะคาดสิได้ก็บินมาคือจังนกเจ้านี่ละ
ครับ
คาดมันสิบ่ได้มันก็ต้องบินเจ้ยเจิดหนี้มันเป็นเป็นไปเช่นนั้นเห็นว่า
ครับ ครับผม
มีซ้ำนั่นตัวเลข
ครับเอาขอบคุณ F ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ อ่า
ฤาษี
ฤาษีนะครับ อาจารย์สมิงดำ
อ่า
ครูเสน่ห์เศรษฐีเนาะ
นะครับผม ภูเสน่ห์เศรษฐ์
บัดนี้สิให้โชคได้ครับบัดนี้สิให้โชคได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ใดซื้องวดนี้เด้ออ่าให้ให้ให้รวยแบบบ่ได้ตั้งใจนะ
ครับ
ท่านผู้ใดถืองวดนี้รวยแบบบ่ได้ตั้งใจ
ครับ
รวยแบบไม่ได้เจตนาอ่าให้รวยแบบฟุกฟุก
ครับ ครับ
รวยเบิดโคตรเบิดเงาเขาเลยอ่า
บู
โอ้ส
สาบไปแล้วสาบ
ส
าธุ
ไปแล้วงวดนี้
าธุ
ถือคำสาบไปได้แท้
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ